มาดูกันนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อสันคอนะครับผม อันนี้ก็ล้างโม่เหมือนบ้านผมนะครับ อาจจะราคาก็จะประมาณนี้ครับกินได้ครับผม และส่วนอันนี้นะครับเนื้อก็คล้ายกับหมูกระทะนะครับผม แต่ก็ซื้อกินได้นะครับผมแต่ไม่รู้ราคาอยู่ไหน โอ้อยู่นี่ครับผมโอ้350ครับ จิ๋วๆครับผมนี่
ราคาจิ้มจุ่ม
และจังหวะนี้นะครับเนื้ออยู่ตัวไปนะครับผมก็ราคาจะอัพลงมาไหนนะครับผมแต่รับรองว่ารสชาติก็อย่างที่คิดนะครับผมอร่อย และนี่คือตัวสุดท้ายและไม่ตายสุดนะครับ ราคาก็เริ่มอัพขึ้นมาแล้วครับเงินเดือนผมนี่รับรองว่าถล่มทลายแน่นอนครับ1วันเรียบร้อยเต็มๆครับผมยังไม่พอกินเลย อย่าซื้อเลยครับมันแพงถ้าทุกคนคิดว่าเนื้อตัวนั้นมันแพงสุดแล้วนี่มาดูครับผมนี่บางอย่างกับใบมีดครับผมแต่ราคาโคตรแพงเลยครับ ตกตั้งพันกว่าครับทุกคนดูนี่ครับผมสามแรงของผมนี่ไม่ไหวเลยครับ ต้องนอนกินมาม่าทั้งเดือนครับ อันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม